ครบนะครับมูลค่าสองร้อยบาทนะครับจะมีบัตรนะครับเพื่อชิงโชคนะครับรับรางวัลนะครับในค่ำคืนนี้ด้วยนะฮะก็ขออนุญาตฝากประชาสัมพันธ์แล้วก็บอกต่อสลับทางด้านผู้ท่านกันด้วยนะครับสถานที่ด้านข้างอาจจะเฉอะแฉะกันไปบ้างนะครับอตอนนี้ทางด้านผู้นำชุมชนของเราก็นะครับกำลังดูแลนะครับในส่วนของแม่ๆแล้วก็แฟนคลับทุกท่านนะครับที่มานั่งชมนะครับกันอย่างทั่วถึงเลยทีเดียวนะฮะและช่วงเวลาความสุขความบันเทิงต่อจากนี้ไปครับต้องผู้มีเกียรติที่เคารพรักครับนี่คือผลงานการแสดงด้านหน้าเวทีเต็มรูปแบบกับพวกเราทีมงานสอนสุพรรณโชว์พร้อมทำการแสดงครับ
คำว่าเพชร อยู่ที่ใด ก็เลอค่า สอนศาสตรา คมนักแถมปักแน่น ชื่อสอนเพชรที่ปักอยู่ในใจแฟน จึงยังคงปักแน่นและเลอค่ามานานปี ถึงแม้ว่าวันนี้ไม่มีพ่อ พวกเราขอสานต่อกันเต็มที่ หวังฝากชื่อ สอนสุพรรณไว้ให้อยู่ดี เหมือนตอนที่พ่อยังอยู่อุ้มชูเรา ท่านผู้ชมที่เคารพ เราจะบอกกับทุกท่านในทุกสถานที่ว่าสอนเพชรสอนสุพรรณท่านเป็นมากกว่าครูบาอาจารย์เพราะท่านคือพ่อ เราจึงขอรำลึกและสานต่อ ในการร้อยเรียงบทเพลงดังเมื่อครั้งอดีต และบทเพลงฮิตที่ยังอยู่ในใจของทุกท่าน และนี่คือ บทเพลงของสุดยอดขุนพลเพลงแห่งเมืองสุพรรณ พ่อพันธ์สอนเพชร หรือเจ้าของฉายา หนุ่มนาเสียงเด็ก สอนเพชร สอนสุพรรณ